วันนี้สาระหลากหลายนะครับเราจะมานำเสนอวิธีการทำ น้ำหมักจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ วัตถุดิบของเรานะครับหลักๆก็จะมีหน่อกล้วยนะครับหน่อกล้วยตรงนี้นะครับเราจะใช้ทั้งต้นนะครับต้นใบรากนะครับ แล้วก็เง่ากล้วยด้วยนะครับเอาส่วนทั้งหมดเนี่ยมานะครับมาสับ วัตถุดิบหลักๆก็จะมีหน่อกล้วยนะครับ อันที่สองนะครับกากน้ำตาลนะครับปริมาณที่เราใช้กากน้ำตาลนะครับตรงนี้จะอยู่ที่หนึ่งกิโลหรือประมาณหนึ่งลิตรนะครับถ้าท่านใดไม่มีกากน้ำตาลอาจจะใช้น้ำตาลทรายแดงก็ได้นะครับแต่เนื่องด้วย น้ำตาลทรายแดงเนี่ยจะมีราคาแพงกว่ากากน้ำตาลนะครับถ้าเราจะใช้นะครับก็แนะนำให้ใช้กากน้ำตาลหาซื้อได้ตามร้านวัสดุเกษตรทั่วไปนะครับ อันที่สองนะครับขาดไม่ได้เลยมีดนะครับเนาะสำหรับสับต้นกล้วยหรือหน่อกล้วยนะครับ อันที่สามนะครับก็คือตาชั่งนะครับจะใช้ตาชั่งแบบไหนก็ได้นะครับอันที่สี่ไม้พาย นะครับ อันที่ห้าถ้วยตวงสำหรับตวงน้ำนะครับถ้วยตวงหนึ่งลิตรนะครับมีน้ำบรรจุเรียบร้อยนะครับอันที่หกก็จะมีภาชนะซึ่ง มีฝาปิด นะครับ อาอาจจะใช้ภาชนะซึ่งใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับแต่ไม่ควรให้เล็กนะครับเมื่อเราใส่ ใส่ หน่อกล้วยที่ซึ่งสับลงไปแล้วนะครับให้มันได้ประมาณครึ่งหนึ่งของถังนะครับเผื่อเราเติมกากน้ำตาลแล้วก็น้ำลงไปนะครับมันก็จะขยายขึ้นมาได้ประมาณ เกือบจะเต็ม ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ ขุดต้นกล้วยมาแล้วก็สับให้ละเอียดนะครับประมาณ ประมาณนี้นะครับสับต้นกล้วยนะครับยิ่งละเอียดมากเท่าไหร่ก็จะ ย่อยสลายได้มากขึ้นเท่านั้นนะครับจากนั้นนะครับเติม กากน้ำตาลลงไปนะครับ น้ำตาลซึ่งเราได้ชั่งตวงวัดเรียบร้อยนะครับประมาณหนึ่งลิตรหรือหนึ่งกิโลนะครับ ใครสะดวกแบบไหนก็ใช้แบบนั้นได้เลยนะครับ อันที่สองนะครับ ใช้น้ำนะครับซึ่งเรา ตวงไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ ใส่ลงไปด้วยนะครับ น้ำหนึ่งลิตรนะครับ ราดลงไปเลยนะครับ แล้ว ใช้ไม้พาย นะครับ คน นะครับให้กากน้ำตาลทั่ว ครับคลุกเคล้ากับหน่อกล้วยที่เราสับไว้นะครับให้ทั่ว นะครับ สังเกตว่าจะมีกลิ่นหอมเมื่อเราหมักเสร็จนะครับเราจะปิดฝาทิ้งไว้ ประมาณสิบวันนะครับ วันที่เราหมักไว้เนี่ยเราจะมีการคนเช้าหนึ่งครั้งเย็นหนึ่งครั้งนะครับเพื่อที่จะให้ กากน้ำตาลและก็หน่อกล้วยที่เราสับไว้นะครับมันได้ ย่อยสลายได้ไปพร้อมๆกัน นะครับเมื่อคนเสร็จนะครับปิดฝาทิ้งไว้ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นอันเสร็จนะครับในวิธีและขั้นตอนการหมักสูตรนี้เราจะเรียกว่าสูตรน้ำหมักหัวเชื้อจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับเมื่อเราหมักได้ระยะเวลาสิบวันนะครับเราก็จะนำ หน่อกล้วยที่ที่เราหมักนะครับมากรองด้วยผ้าขาวบางหรือกระชอนก็ได้นะครับแล้วสามารถที่จะเก็บไว้นะครับเพื่อจะใช้เป็นสูตรต่อขยายหรือนำไปใช้ใน แปลงผักแปลงไม้ดอกไม้ประดับแปลงไม้ผลได้เลยนะครับส่วนอัตราในการ ผสมสำหรับ น้ำหมักจุลินทรีย์หน่อกล้วยสูตรหัวเชื้อนะครับเราจะใช้ไม่เยอะนะครับใช้ปริมาณ หนึ่งซีซีต่อน้ำสองลิตรนะครับหรือหนึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับจำให้ดีนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำยี่สิบลิตรนะฮะอย่าใช้มากเกินไปเพราะว่าตรงนี้เป็นสูตรหัวเชื้อถ้าเราใส่มากเกินไปเนี่ยจะทำให้ พืชที่เราลดไปเนี่ยเกิดการสะดุ้งหรือว่าตายเน่าเฉาได้นะครับปริมาณที่ใช้นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเรามี บัวรดน้ำซึ่งปริมาตรสิบลิตรนะครับเราจะใช้อยู่ครึ่ง ช้อนโต๊ะต่อน้ำหนึ่งบัวรดน้ำ จำกันได้นะครับใช้เวลาหมัก สิบวันคนเช้าเย็นนะครับวันละสองครั้งเมื่อครบสิบวันเอามากรองเพื่อจะได้น้ำหมักซึ่งเป็นหัวเชื้อไว้นะครับ ประโยชน์หลักๆของจุลินทรีย์หน่อกล้วยตรงนี้นะครับ มันจะช่วยเพิ่มจุลินทรีย์ภายในดินนะครับแล้วก็ป้องกันกำจัดเชื้อราหรือแมลงศัตรูพืชในในดินบางส่วนนะครับ ส่วนมากนะครับเราจะใช้ ผสมกับ น้ำหมักสูตรอื่นๆพร้อมกันได้นะครับฝากเกษตรกรและผู้สนใจนะครับทดลองทำดูนะครับถ้าเกิดว่า มีข้อสงสัยหรือ ไม่เข้าใจในขั้นตอนนะครับสามารถที่จะติดต่อเข้ามาทางสถาบันหลากหลายได้นะครับเราสามารถที่จะ ให้คำตอบท่านได้นะครับกด ติดตามเพจหรือติดต่อเข้ามาทางเพจสถาบันความหลากหลายทางชีวภาพมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับ